เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมมาตามกระแสกันหน่อยช่วงนี้ลมหนาวมาก
ใช่ อากาศเริ่มเย็นแล้วช่วงเช้าอืม
อากาศเริ่มเย็นด้วยช่วงเช้าตอนกลางวันก็ร้อนนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าก็จะมีความเย็นเข้ามานะถ้าหากว่าเราอาจจะเข้ามาอยู่ในที่ร่มหรือมันเป็นอากาศที่อาจจะป่วยได้ง่ายนะต้องดูแลเรื่องของสุขภาพหนึ่งในเรื่องของการดูแลสุขภาพก็คือการทำให้ร่างกายของเรามีความอบอุ่นนั่นเองการที่จะอบอุ่นก็คือเราก็ต้องสวมใส่เสื้อผ้าที่เป็นชุดกันหนาวเสื้อกันหนาวนั่นเองจะพาคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยบรรยากาศคึกคักมากๆตลาดขายเสื้อผ้าซึ่งเป็นเสื้อกันหนาวมือสองค่ะคุณผู้ชมคะ
ค่ะ อืม
ที่ขอนแก่นตอนนี้นะคะณวันนี้ด้วยเมื่อเช้าอุณหภูมิเขาวัดได้อยู่ที่ สิบหก องศาเซลเซียสนะคะก็หลายคนก็มาหาซื้อเสื้อกันหนาวนะคะซึ่งแม่ค้าเจ้าของร้านก็บอกว่าที่ร้านตอนนี้ขายตั้งแต่ราคาเริ่มต้นเพียง ห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะคะซึ่งผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปที่ตลาดตรงนี้เลยนะคะตลาดสดบางลำพูนะคะซึ่งอยู่ในเขตเทศบาลนครขอนแก่นค่ะมีประชาชนจำนวนมากเลยนะคะเดินทางไปเลือกซื้อเสื้อกันหนาวกันแบบเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวเนื่องจากว่าสภาพอากาศโดยทั่วไปตอนนี้ทั้งขอนแก่นหนาวแล้วนะคะมีสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงไปทุกๆวันเลยนะคะซึ่งเมื่อเช้านี้ก็วัดไปแล้วที่อุณหภูมิได้
อืม
สิบหก องศาเซลเซียสนะคะก็ทำให้ชาวขอนแก่นต่างก็นำเครื่องนุ่งห่มกันหนาวมาสวมใส่เพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกายซึ่งภายในตลาดสดนะคะบางลำพูซึ่งก็อยู่ตรงข้ามกับสถานีตำรวจภูธรเมืองขอนแก่นนะคะตอนนี้เหล่าบรรดาพ่อค้าแม่ค้านะคะก็จำหน่ายเครื่องนุ่งห่มกันหนาวกันนะคะก็มีให้เลือกหลากหลายสไตล์เลยทีเดียวนะคะมีการแบบลดแลกแจกแถมด้วยนะ
อืม มาขายทั้งขายทั้งลดแลกแจกแถมกันไปเลย
ส่วน ส่วนใหญ่นะคุณตองแตงแล้วก็คุณผู้ชมส่วนใหญ่เนี่ยจะสังเกตเห็นว่าเขาจะขายจะซื้อกันเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเสื้อฮู้ดนะ
ค่ะ ค่ะ
เสื้อฮู้ดเพราะว่ามันจะมีความอุ่นด้วยมีความอุ่นแล้วก็สะดวกสบายวัยรุ่นก็ใส่ใครก็ใส่ได้
อืม ใส่ได้ทุกเพศทุกวัย
ใส่ได้ทุกเพศทุกวัยทีนี้ไปถามเจ้าของร้านกันหน่อยเจ้าของร้านก็คือคุณไพรัตน์แสงสว่างอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีนะคะเป็นเจ้าของร้านไพรัตน์มือสองตลาดบางลำพูค่ะเขาบอกแบบนี้เลยนะคะเขาบอกว่าราคาเสื้อกันหนาวปีนี้นะคะร้านได้กำหนดราคาเริ่มต้น ห้าสิบเก้า บาทนะคะแพงที่สุดเลยก็หนึ่งร้อยบาทนะคะแล้วก็เสื้อที่นำมาขายในช่วงนี้ก็จะเป็นเสื้อแขนยาวแบบฮู้ดนะคะเสื้อฮู้ดก็คือจะมีหมวกด้านหลัง
อืม ค่ะ อืม
นะคะแล้วก็จะมีซิปรูดขึ้นไปตรงด้านหน้าหรือว่าอาจจะสวมไปเลยแล้วก็มีหมวกนะคะเขาบอกว่ายังไม่ลงเสื้อประเภทแจ็คเก็ตนะคะเพราะว่าอากาศยังไม่ได้หนาวมากขนาดนั้น สิบหก องศานี่ก็หนาวแล้วนะคะพี่ไพรัตน์นะคะเขาบอกว่าถ้าลงทุนนำสินค้ามาขายทั้งหมดไปเลยตอนนี้นะคะเขาบอกว่าขายออกยากนะเพราะว่ากลุ่มเสื้อผ้าราคาก็แพงด้วยกำลังซื้อก็เริ่มที่จะน้อยลงพ่อค้าแม่ค้าก็ต้องประเมินแล้วก็ตัดสินใจว่าจะทำยังไงดีนะคะส่วนที่ร้านของพี่ไพรัตน์เองนะคะเขาก็จะเน้นนะคะขายออกให้มากๆเลยนะคะแล้วก็แนะนำสินค้าที่
หนาวแล้ว
นะคะ ซื้อใส่ได้เรื่อยๆ แขนยาว กางเกงขายาวแบบนี้ บางทีก็ลดแลกแจกแถมไปเลย อันนี้คือร้านของพี่ไพรัตน์นะคะ บอกมาแบบนี้ แล้วก็ต้องยอมรับว่าพฤติกรรมของคนก็เปลี่ยนไปนะนะคะ เปลี่ยนไปแบบไหน
ก็คือเขาซื้อของออนไลน์เพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะพี่กุ้ง
ก็คือไม่ต้องเดินทางไปที่ตลาดตรงนี้นะคะก็คือช็อปออนไลน์
ค่ะ อืม
ซื้อออนไลน์กันเยอะนะคะ แล้วก็มาซื้อที่ตลาดก็มีบ้างนะคะ ซึ่งเสื้อผ้าส่วนใหญ่จะอยู่ในสภาพที่ดีนะคะ แล้วก็มีความหลากหลายรูปแบบ ราคาไม่แพงนะคะ แต่หลังจากที่ประกาศเข้าสู่ฤดูหนาวร้านก็นะคะ เขาบอกว่าสินค้าใหม่นะคะ ก็ลงสินค้าใหม่ทั้งหมดเลย
อืมค่ะ
นะคะ ถ้าหากว่าสภาพอากาศหนาวเย็นลงกว่านี้ก็จะนำเสื้อผ้าที่หนากว่านี้มาจำหน่ายด้วย ก็ต้องดูสภาพอากาศด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญดูทุนด้วย
อืมอันอันนี้สำคัญเลย
ทุนที่จะนำมาซื้อ ค่ะนะคะ แล้วทีนี้เผื่อใครที่เป็นสาวกต้องพูดแบบนี้นะ เพราะว่าหนึ่งในนั้นคือพี่เอง
ค่ะ
<laughs> เป็นสาวกของเสื้อผ้ามือสองแบบนี้ถ้าหากว่าซื้อมาแล้วต้องดูแลยังไงทำยังไงนะคะถึงจะ
อืม อ่า
ถึงจะแบบสะอาดปลอดภัยเหมือนมือหนึ่งเลยอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ค่ะเดี๋ยววันนี้ตองแตงจะบอกว่าถ้าว่าเราซื้อเสื้อกันหนาวมือสองหรือว่าเป็นเสื้อผ้ามือสองมานี่ต้องทำยังไงถึงจะห่างไกลจากเชื้อโรควันนี้จะมาบอกขั้นตอนวิธีการเคล็ดลับการทำความสะอาดก่อนสวมใส่เพื่อป้องกันเชื้อโรคที่มากับผ้านะคะแล้วอ่าแล้วก็วิธีทำความสะอาดฆ่าเชื้อซึ่งเชื้อโรคที่มากับผ้านั้นต้องบอกก่อนว่าจะมีทำให้เกิดอย่างเช่นพวกโรคกลากโรคเกลื้อนแบบนี้ค่ะพี่กุ้ง
ค่ะ
โรคพวกนี้นะคะจะเกิดจากเชื้อราที่มันจะเจริญเติบโตในเสื้อผ้าที่อากาศร้อนอับชื้นถ้าเราซื้อเสื้อผ้ามาแล้วเนี่ยไม่ซักทำความสะอาดก่อนสวมใส่เนี่ยอาจจะทำให้เกิดผิวหนังเกิดผื่นแดงกลายเป็นผื่นแพ้แล้วก็คันในร่มผ้าแล้วก็พ่วงมาด้วยค่ะอาจจะเกิดให้เกิดโรคภูมิแพ้เพราะว่าโรคนี้นะคะมาจากฝุ่นที่สะสมอยู่ในใยผ้านั่นแหละฝุ่นที่ติดตามกระสอบหรือว่าน้ำยารีดผ้าเรียบที่มีความเข้มข้นสูงอาจทำให้เกิดการระคายเคืองผิวหนังโดยเฉพาะใครที่เป็นโรคภูมิแพ้อยู่แล้วเนี่ยถ้าอาการอาจจะรุนแรงเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ทำให้เกิดต่อไปอีกคือผิวหนังจากพาหะนำโรคพวกพาหะนำโรคก็จะได้แก่พวกตัวไรตัวเลือดเห็บหมัดโลนบางทีอาจจะมีแมลงป่องด้วยนะคะ
ค่ะ
ที่อาศัยอยู่ในใยผ้าเนี่ยหากว่าเราสวมใส่ทั้งๆที่ยังไม่ได้ทำความสะอาดนี่อาจทำให้แพ้คันแล้วก็บางทีเกาจนเป็นแผลติดเชื้ออันนี้ก็คือข้อควรระวังซื้อเสื้อผ้ามาควรตรวจเช็คให้ดีให้เรียบร้อยแล้วทีนี้มาดูวิธีทำความสะอาดเสื้อกันหนาวมือสองกันค่ะก็คือเขาแนะนำมาว่าเนี่ยขั้นขั้นแรกเลยก็คือให้ซักด้วยผงซักฟอกหรือว่าน้ำยาซักผ้าตามปกติแล้วก็นำไปต้มในน้ำเดือดๆค่ะสิบห้านาทีขึ้นไปอืมมีวิธีที่สองนะคะก็คือแช่ด้วยน้ำยาฆ่าเชื้ออ่าแล้วก็เขาให้ใช้อัตราส่วนของน้ำยาฆ่าเชื้อเนี่ยหนึ่งฝาต่อน้ำเปล่าสิบลิตรให้แช่ไว้ไม่เกินสิบห้านาทีอันนี้ก็จะช่วยได้หรือว่าใครที่สะดวกนะคะที่บ้านเนี่ยมีน้ำส้มสายชู
ค่ะ ค่ะ
ก็จะใช้น้ำส้มสายชูเนี่ย สองถึงสาม ถ้วยตวงต่อน้ำ หนึ่งถึงสอง ลิตร แช่ผ้าไว้อย่างน้อย หนึ่ง ชั่วโมง จากนั้นก็ซักต่อปกติได้เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นวิธีทำความสะอาดเสื้อกันหนาวมือสองให้ห่างไกลจากเชื้อโรคและก็พาหะนำโรคต่างๆนะคะ
ค่ะนะคะ ก็บางทีก็อาจจะไม่ถึงกับนำไปต้มขนาดนั้นก็ได้นะคะ
อืม
หรือว่าถ้าต้มเนี่ยก็จะดีที่สุด
ค่ะ
หรือว่าก็อาจจะใช้วิธีการในการซักเสร็จแล้วอบแห้งเสร็จแล้วก็ไปตากแดดจัดๆแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ
อ่า